ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Supachai ศักดิ์ชัยกุล รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สี่หก วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างชิ้นงานที่หัวต่อเบาะนะครับ ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ครับ เมื่อทำการเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก็กดสร้างหน้าต่างขึ้นมาใหม่นะครับ ด้วยคำสั่ง new เลือกในส่วนของ part แล้วก็กดโอเคนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าต่างลักษณะนี้ ผมจะทำการสเก็ตแบบคร่าวๆด้วยคำสั่งสเก็ตในส่วนบริเวณของ Top Plane นะครับ คลิก Top Plane ขึ้นมา จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง Circle วาดวงกลมจากบริเวณจุด Origin นะครับเริ่มมาหนึ่งวงกลม กด เอส ซี หนึ่งทีครับ จากนั้นผมจะกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension นะครับ ก็คลิกที่วงกลม คลิกซ้ายหนึ่งที ผมจะใส่ขนาดให้วงกลมมี diameter เท่ากับ สิบหก นะครับ กดตกลง ผมจะซูมเข้าไปนะครับ กด อี เอส ซี มาหนึ่งที่ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง Center Rectangle นะครับ ลากสี่เหลี่ยมบริเวณขอบของวงกลมนะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อเราชี้ที่วงกลมแล้วจะปรากฏจุดขึ้นมาหนึ่งจุดนะครับ ก็ให้เริ่มทำการวาดตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ กดคลิกหนึ่งที แล้วปรากฏแล้วกด อี เอส ซี มานะครับ จากนั้นผมจะกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension เหมือนเดิมนะครับ ให้มีเส้นสองเส้นนี้มีระยะห่างเท่ากับ ห้า นะครับ กดตกลง กด อี เอส ซี ออกมา จากนั้นผมจะทำการ trim เส้นที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ กดเลือก Trim Entity จากนั้นก็เลือกในส่วนของ Power Trim นะครับ ผมก็คลิกลากบริเวณที่ผมไม่ต้องการก็คือนี้ด้วยนะครับ ก็ทำการ trim ออกไป ก็จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นผมจะกำหนดขนาดนะครับก็กด อี เอส ซี มาก่อน แล้วก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension เลือกบริเวณจุดสองจุดนี้นะครับ ซึ่งมีขนาด ห้า อยู่แล้ว ก็กดตกลงนะครับ จากนั้นผมจะทำการ extrude นะครับ ก็เลือกในส่วนของ feature แล้วก็กด extrude จากนั้นผมจะกำหนดให้ความลึกในการ extrude คือ สิบสี่ นะครับ ในส่วนของ Thin Feature ผมจะเลือกความหนาเป็น หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ก็ลักษณะนี้ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพด้านบนนะครับ กดคีย์ลัดด้วย Control ห้า นะครับ หรือไม่ก็กด View Orientation แล้วก็เลือกนะครับ เป็นภาพด้านบน กด เอส ซี ออกมาก่อน จากนั้นผมจะกดคำสั่ง Sketch นะครับ แล้วก็เลือกบริเวณผิวชิ้นงานด้านบนนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งที จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง Convert Entity นะครับ ก็กดคลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือกบริเวณผิวนี้นะครับ กดตกลง ก็จะปรากฏ ลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าวงกลมที่ผม extrude มาสักครู่จะมีเส้นเต็มขึ้นมานะครับ จากนั้น ในส่วนของบริเวณจุดสองจุดนี้ผมจะลากเส้นด้วยคำสั่งลายนะครับ ลากลงมาเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ลากไปทางซ้าย เก้าสิบ องศา แล้วก็ลากขึ้นไปชนกับ ขอบชิ้นงานนะครับ กด C มาหนึ่งที่ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับกำหนดขนาด ผมจะให้ขนาดของเส้นนี้มีขนาดเท่ากับ ห้า นะครับ จากนั้นผมจะ ให้จุดนี้และจุดนี้ มีความสูงเท่ากับ สิบห้า นะครับ กด Enter นั้นผมจะกำหนดความสัมพันธ์ของเส้นนี้ให้เป็นเส้น vertical นะครับ แล้วก็กดตกลง ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะทำการ trim เส้นที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ ด้วยคำสั่ง trim entity แล้วก็เลือก trim to closest นะครับ ผมจะตัดเส้น สองเส้น นี้ออกไป นะครับ กดตกลงออกมา ครับ เช่นเดียวกับ ฝั่งขวาของวงกลมนะครับ ผมก็จะสร้างเส้นในลักษณะเดียวกันก็กดคำสั่งลายนะครับ ลากเส้นลงมา ในลักษณะนี้นะครับ ก็ลากไปชนนะครับ จากนั้นผมก็จะกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension เช่นเดิมครับ ให้มีขนาด ห้า เท่ากับฝั่งซ้ายเลยนะครับ ความสูงของเส้นนี้ก็คือ สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ แล้วผมก็จะลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไปเช่นเดิมครับ ก็คือเส้นนี้ ครับ กด Easy มา จากนั้นผมจะทำการ extrude นะครับ กดที่ Feature แล้วก็เลือก extrude นะครับ นี้ผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพ isometric นะครับ กดปึ๊บ ส่วนของระยะที่จะทำการ extrude ก็จะใช้ สิบสี่ นะครับ Direction ผมจะเลือก reverse direction ในลักษณะนี้นะครับ ตกลง ครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง fillet นะครับ ลบคม แต่ทีนี้ใน fillet type ผมจะเลือกเป็น full round fillet ก็จะปรากฏหน้าต่างให้เลือก สาม ระนาบนะครับ สาม เพน ในส่วนของเพนแรกผมจะเลือกเป็นผิวด้านบนนะครับ เพนที่สองผมจะเป็นผิวด้านข้างนะครับ เพนสุดท้ายผมจะเลือกผิวด้านล่าง ทีนี้เลือกไม่ได้ทำยังไง กดคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก select other ทีนี้ก็จะสามารถคลิกผิวด้านล่างได้นะครับ ก็คลิกซ้าย ก็จะปรากฏลักษณะนี้ครับ กดตกลงไปเลย เช่นเดียวกับบริเวณที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้อยู่นะครับ ผมก็จะทำการ fillet เหมือนเดิม full round fillet นะครับ ก็เลือกผิว พอช่องที่สองผมก็เลือกผิวด้านข้าง อัน อันสุดท้ายผมก็จะเลือกผิวด้านล่างนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม select other นะครับ แล้วก็เลือกผิวด้านล่าง ก็จะได้ลักษณะนี้กดตกลง นั้นผมจะทำการ เจาะรูด้วยคำสั่ง Hole Wizard นะครับ กดคลิก Hole Wizard รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่งก็นานพอสมควรนะครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง hole นะครับ ในส่วนของ hole type แล้วผมจะเลือก diameter นี่เป็น แปด มิลลิเมตรนะครับ คลิก แปด นะครับ ในส่วน end condition ผมจะเลือกเป็น through all นะครับ เมื่อคลิกในแท็บ type เรียบร้อย ผมจะเลือกแท็บ position แล้วก็เลือกบริเวณที่ต้องการจะเจาะก็คือผิวนี้ ทีนี้ผมจะเอาลูกศรไปไปชี้ที่ขอบวงกลมเพื่อให้เกิดจุดศูนย์กลาง แล้วผมก็จะเลือกเจาะจุดศูนย์กลาง กดตกลง ชิ้นงานก็ถูกเจาะลักษณะนี้ครับ จากนั้นผมจะทำการลบคมชิ้นงานด้วยคำสั่ง fillet fillet type ผมจะเรียกเป็น constant radius นะครับ รัศมีที่จะใช้ก็คือ สาม นะครับ ในส่วนของบริเวณที่ต้องการจะ fillet ก็คือเส้นโค้งเส้นนี้นะครับ เช่นเดียวกับเส้นโค้งเส้นนี้ด้วยนะครับ กดตกลง จากนั้นผมจะทำการลบคมเช่นเดียวกัน ก็ใช้คำสั่ง fillet แต่ทีนี้ผมจะเปลี่ยนรัศมีความโค้งเป็น ศูนย์จุดสอง เลยนะครับ เพื่อให้เกิดความเหมาะสม ผมจะเลือกบริเวณที่ต้องการก็คือผิวนี้นะครับ ผิวนี้นะครับ ผิวนี้นะครับ แล้วก็เส้นโค้งนะครับ เช่นเดียวกับเส้นโค้งนี้นะครับ แล้วก็ผิวนี้ด้วยครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ ชิ้นงานก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอ ผมต้องการจะใส่สีให้กับชิ้นงานครับ คลิกเลือกชิ้นงานก้อนแรก แล้วก็กดชิปค้างครับ แล้วก็เลือกจนถึง fillet ครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็กด edit appearance คราวนี้ผมจะเลือกสีเป็นเม็ดนะครับ กดคลิกหนึ่งที จากนั้นผมจะเปลี่ยนสีให้เป็นสีชมพูอ่อน กดตกลงนี่ครับ ก็จะได้ชิ้นงานลักษณะนี้นะครับ ครับ ในส่วนของการทำงานของหัวต่อเบาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ